หากเกิดแผ่นดินไหว หน่วยงานที่รับผิดชอบหลักในการจัดการสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือ หนึ่ง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบการจัดการภัยพิบัติ รวมถึงแผ่นดินไหว ทั้งในด้านการเตรียมความพร้อม การแจ้งเตือน และการช่วยเหลือประชาชน สอง กรมอุตุนิยมวิทยา มีหน้าที่ตรวจวัด และแจ้งเตือนแผ่นดินไหว รวมถึงออกประกาศเกี่ยวกับความรุนแรงและผลกระทบ สาม สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ จัดการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน และส่งหน่วยกู้ชีพไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ สี่ มูลนิธิกู้ภัยต่างๆ เช่น มูลนิธิป่อเต็กตึง มูลนิธิร่วมกตัญญู หน่วยกู้ภัยและดับเพลิง ห้า ทหารและตำรวจ ส่งกำลังพลและเครื่องมือเข้าช่วยเหลือประชาชน หก การไฟฟ้า การประปา การทางพิเศษ และหน่วยงานท้องถิ่น รับผิดชอบการซ่อมแซมระบบต่างๆ เจ็ด ประชาชนทั่วไปก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ โดยสามารถแจ้งเหตุผ่านสายด่วน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือ หนึ่งหกหกเก้า ได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหว